สนับสนุนโดย น้ำแร่มองเฟลอ สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
โอ้โหเราเปิดรายการกันสุดๆมาก
มันกำลังสนุกเลยเอาจริงๆ
คุณกำลังมันเหรอ
เออกำลังมันเลยอ่ะ
ทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อ่ะได้ค่ะสารพัดดาปั
Selamat datang
ง
เปรี้ยวปากมาแล
เย้
วโอ้โหวันนี้เราเปิดรายการเหมือนเราว้ามาปีนังแต่ว่าจริงๆเราอยู่ที่ซอยสวนพลูสาทรนี่เองครับเพราะร้านที่จะพามาทานในวันนี้นะครับเป็นร้านอาหารมาเลเซียที่กำลังเป็นไวรัลมากเลยคือร้าน
้ ค่ะ อืม อุ้ย
Jyak and Lym ใช่
เพราะวันนี้นะคะเราสองคนค่ะจะทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมอาหารอาเซียนเราจะแจกร้านอาเซียนมาแรงอร่อยเหมือนไปกินถึงที่ค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห เฮ้ยฟังดูเป็นเป็นแบบเหมือนเป็นหน้าที่ยิ่งใหญ่มากเลยอะ
ยิ่งใหญ่ปะ เออ
เปิดมาก็เป็นร้านแค่ชื่อร้านก็สะดุดหูแล้ว
ค่ะ
Jyak and Lym นะครับก็คือเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว Jyak แปลว่ากินส่วน Lym เนี่ยแปลว่าดื่ม
งั้นเราขอเริ่มด้วยอาหารมาเลเซียกันก่อนเลย
ได้คุณคุณเต้นเข้าไปเลยได้ไหม
ไปไหมคะ
เอาไป
ไปค่ะ
ไป
โอ้นี่คุณในบอกคุณไม่เต้นไง
โอ้โห นี่คุณจอยครับแล้วคือร้านข้างในมันแบบเท่มากเลยนะ
โอ้ ค่ะ
คือเขาจะมีการแบบเหมือนตกแต่งที่มันจะดูแบบน่าตื่นตาตื่นใจมากเหมือนเล่นกับแสงเล่นกับสีเล่นกับอะไรแบบดีมากเลย
ค่ะเจ้าของร้านอ่ะเขาเป็นชาวมาเลเซียแบบแท้ๆเลยและครอบครัวเขาอะก็ชอบทานอาหารสไตล์นอนย่า
ครับ อืม อืม
แล้วเขามาเที่ยวเมืองไทยบ่อยใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเมืองไทยไม่ค่อยมีอาหารสไตล์เนี้ยเขาก็เลยมาเปิดร้านอาหารสไตล์นอนย่าที่เมืองไทยค่ะ
อืม อืมเออจริง โอ้โหซึ่งอาหารมาเลก็ต้องบอกว่ามันมีความหลากหลาย
ค่ะ
เนอะ
อื
อาหารอีกจานมาแล้วค่ะ
ม
อ๋อขอบคุณนะครับเอาสวัสดี
ขอบคุณค่ะ เชฟ
สวัสดี
ก่อนสวัสดี
นางสวัสดีค่
ค่ะ
ครับเชฟนางนั่นเองนะ
ะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้คืออาหารนอนย่าใช่ไหม
เชฟนาง
ใช่ค่ะนอนย่าก็คือเกิดจาก
คะ
คนมาเลเซียกับคนจีนเขาแต่งงานกัน
ครับ อืม
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็ ผสมผสานอาหารจากมาเลกับจีน
อืม
ก็ผสมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จะเกิดอาหารนอนย่าขึ้นมาค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าต้องเริ่มที่เมนูนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมนูนี้เป็นชื่อพายทีค่ะ
อ๋อขอบคุณ
พาย
พาย
ครับ
ที
ที
ไฮที
ใช่เป็นอาหาร appetizer ของทางร้านขายดีมาก
ค่ะ มันต้องยังไงคะมันกัดอย่างนี้เลย
ต้องต้องกินทั้งคำไปเลยค่ะ
อ๋อกินทั้งคำเลย
อ้าว
ใช่
ผมไปแล้วนะ
มา
ครับ
คือข้างนอกตัวตัวแป้งด้านนอกมันกรอบมากเลยครับแล้วก็จะมีความเป็นกุ้งแล้วมันที่ผมชอบคือพอเราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรอะแล้วมันพอทานมันมีความเซอร์ไพรส์อยู่นะ
และหอม ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อร่อยมากเลยครับครับ
ต่อเมนูไหนดีคะ
อันไหนดีฮะ
เป็นชาก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ
อันนี้เหรอฮะโอเค
ใช่ ชาก๋วยเตี๋ยวอารมณ์เหมือนบ้านเราเหมือนผัดซีอิ๊วแต่ว่าจุดเด่นของเขาคือ
อ๋อมันจะเป็น
จะใช้ไฟแรงแล้วก็ใช้กลิ่นกระทะ
ครับ คือก็จะมีหอม
เหมือนหอมกลิ่น
ใช
กระทะ
กระทะ
่
แล้วเขาก็จะใส่เป็นเหมือนกุนเชียง
เออ
ใช่ค่ะ
กับเป็นกุ้ง
อ๋อ
ซีอิ๊วที่ที่มาจากมาเลค่ะซีอิ๊วซีอิ๊วดำที่
อ๋อครับ
อ่ะ
เราใช้ในในนี้ด้วยใช่ค่ะมันจะไม่ให้รสขมค่ะมันจะดำ
มาจากมาเลเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็กลิ่นมันแตกต่างจากจากของไทย
อืม อุ้ยแต่หอมกระทะมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้โห
เขา feel เหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วเป็นความแบบหอมกระทะ เป็นเป็น
แล้วมันมีกุนเชียงแล้วมันแบบเพิ่มรสหวานเข้ามาดีมากเลยอะถูกปาก
เนาะ คือจะบอกว่าคนไทยต้องถูกปากเนาะเพราะว่ามันง่ายที่เราเข้าใจในในสิ่งนี้เลยอะแล้วมันแบบอร่อยอะ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งจานที่ลูกค้าทุกโต๊ะต้องมีอะค่ะ
อืม
เอาเหรอคะ
ครับ
ใช่
อืม
ไปต่อเลยค่ะพี่นาง
ครับ
อ่าอันนี้เป็น salted egg yolk prawn
คือเป็นไข่เค็ม
เป็นเป็นเป็นเหมือนกุ้งผัดไข่เค็ม
ซอสไข่เค็ม
อ่าเขาแตกต่างกับแบบว่าซอสไข่เค็มที่
ใช่
อุ้ยอ๋อขอบคุณครับคุณจอย
เราเคยทานทั่วไปไหมคะพี่นาง
ใช่แตกต่างแค่เพียงใบ curry leaf อันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าครับ
กลิ่นมันจะให้ความแตกต่างของกลิ่น
อืม
ดีมากอ่ะ
อืมอืม
คือเขาจะเป็นแบบว่าซอสไข่เค็มที่มันเคลือบกุ้งอยู่จริงๆอะค่ะแล้วมันจะมีความแบบ
เบิ้ลนะ ครับ อืม
กรอบๆมันๆของไข่เค็มอะแล้วพอกินกับใบอันเนี้ยเขาจะ
ครับ
ค่ะ
หอมๆแล้วกินกับพริกขี้หนูมันจะพริกอันเนี้ยมันจะมีความแบบเผ็ดๆอะ
อืม อืม
เฮ้ยมันมันดีมากเลยอะ
อร่อยมากเลยครับ
จานนี้ค่ะเชฟน่าทานมากๆเลยคืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้คือตัว Asam Pedas Fish ค่ะชื่อชื่อของเขา
ฮะ
แอสซัมปลาฟิตเหรอ
ใช่แอสซัมก็คือมะขาม
มันคืออะไรอะคะ
แอสซัมมะขาม
อ่า
อืมปลาเนี่ยใช้เป็นปลากระพง
อ่า ครับ
ค่ะ
ไม่มีก้างทาน
ครับ
อ่า
ง่ายค่ะตัวน้ำแกงเนี่ยค่ะเราเคี่ยวเป็นหลายชั่วโมงเลยค่ะแล้วก็เอามาปรุงปรุง
ค่ะ
นี่ผมหั่นพริกมาให้คุณด้วยนะ
เพิ่มเสร็จซอสมะขามตอนที่เราจะเสิร์ฟลูกค้า
ค่ะ แล้วจากก็เห็นเชฟนะคะใส่พริกผัดน้ำมันไล่คลิปลงไปด้วยเพิ่มความเผ็ดนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นคั่วหอมๆตามต้นตำรับไทยด้วย
ใช่
จริงๆตัวตัวกลิ่นมันของดอกขิงอะกลิ่นมันจะแบบเป็นเฉพาะตัวนะกลิ่นมันแบบ fresh fresh สดชื่นหน่อยนึง
ค่ะ ใช่
อืมจริงจริง
ใช่ค่ะสดชื่น
ซอสมะขามค่ะเขาจะมีความเปรี้ยวแบบแต่ไม่ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะคะแล้วก็มีความเผ็ดเปรี้ยวแบบ
อืม ครับ
กลมกล่อมละมุนละมุนค่ะแล้วก็
อืม
ตัวดอกขิงเขาก็จะมีความหอมเนาะ
อืม
มีความเปรี้ยวหุยดีมากเลย
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากชื่อเมนูว่าอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
อะ
แอสซัมปะดัด fish ค่ะ
แอสซัมปลาฟิชนะฮะใช่ปะ
ตอนมาสั่งว่า
ใช่
ซอสมะขาม
ปลาซอสมะขามได้ไหมคะ
ใช่ ปลาทอดก็ได้ค่ะปลาทอด
เอาปลาทอด
ปลาเออปลาทอดปลา
ใช่
ถ้าคนแบบคุณผู้ชมมารู้เรื่องเนาะเอาปลา
ทอด
ได้ค่ะมีจิ้มที่
ทอดนะ
เมนูเลยก็ได้ค่ะลูกค้า
เอาโอเคค่ะมันจะ
อ๋อ
ใช่
จำชื่อไม่ได้
ใช่จานสุดท้ายเป็นแยมริงค่ะ
แยมริง
แยมริงตัวนู้น
แยมริง
คือ
คือเผือกหอมค่ะเผือกหอมเอาไปนึ่ง
อ๋อคือเผือกหอมเผือกหอม
แล้วเราก็มาบดปรุงรสแล้วก็เอาไปขึ้นรูปอะค่ะ
อุ้ยดูกรอบมาก
แล้ว top ด้วยอะไรคะ
อันนั้นเป็นข้างในเป็นหมู หมูหวานค่ะ
หมูหวานเขาแบบหวานหวานเค็มๆแต่เขาจะมีกลิ่นที่แตกต่างตรงเครื่องเทศ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เป็นเครื่องเทศที่แบบไม่รุนแรงสามารถทานได้ง่ายแล้วอร่อยมันไปได้ดีกับเผือกทอด
อืมเผือกมันจะมีความแบบมันๆนะส่วนหมูหวานมันจะมีความแบบหวานๆหอมๆอ่ะถ้ารวมๆคือหวานมันฉันคือเธอเลย
อืม
โอ้ตอนนี้เด็กๆ search เลยหวานมันฉันคือเธอคืออะไร
ไม่รู้จัก
เด็กไม่รู้เรื่อง
ต้องคนอายุสี่สิบอัพ
ซึ่งจริง
<laughs> ให้เชฟฝากร้านคุณผู้ชมเลยค่ะ
ใช่ อืม
ค่ะทางร้านชื่อร้าน Jyak and Lym นะคะเปิดประมาณสองช่วงค่ะช่วงตอนเช้า
ครับ ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามค่ะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็อีกช่วงหนึ่งเป็นห้าโมงครึ่งพิกัดร้านอยู่ที่ถนนสวนพลูค่ะอยู่ช่วงระหว่างซอยซอยหกกับซอยแปด
อืม
ค่ะวันนี้ขอบคุณเชฟมากนะค
perfect เลย เชฟขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
พูดว่าอร่อยภาษาแบบมาลายูต้องพูดว่าไงคะ
เออ
เอ็นยา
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 เอ็นยาเอ็นยา
อ๋อต้องอย่างนี้ด้วยค่ะคุณเต๋อคะ
ค่ะเอ็นยา
เอ็นยาได้ครับ
หนึ่งสองสามเอ็น
เอ็น
เอ็นยา
ยา
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลรามคำแหง สนับสนุนโดย ปลากระป๋องสามแจ๋ว
เฮ้ยมาแล้ว
อุ๊ยน่าทานมากเลยอ่ะ
นี่ โอ้โห
เออเจซูตินบาแด
อ่าเซซุตินบาแดโอ้โหนี่
เอาละค่ะจากพิกัดร้านมาแรงอาเซียนนะคะอร่อยเหมือนไปกินถึงที่ร้านที่สองแน่นอนเราเจซูตินบาไปแล้วนะคะคือเรามาทานอาหารเมียนมากันค่ะคุณเต๋อที่ร้านนี้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
Rangoon Tea House Bangkok ค่ะ
อือหือซึ่งจะบอกว่าที่นี่นะครับเป็นสาขานอกประเทศสาขาแรกของเขาเลย
เฮ้ย
ใช่ซึ่งคุณน่าจะเคยไปที่เมียนมามาแล้ว
ก็คือเราออกไปที่ Rangoon Tea House ก็น่าจะสักสี่ห้ารอบนะ
นี่คุณบัฟใครอยู่คุณบัฟผมอยู่เหรอ
ไม่เล่าให้ฟังจริงๆเราชอบเราชอบมากจริงๆเวลาที่เราไปย่างกุ้งเนาะ
ครับ อืมครับ อืมครับ
Rangoon Tea House มันก็เป็นเหมือนร้านที่แบบไฮโซอ่ะของคนเมียนมา
อืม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 
ที่เขาไปทานกันอ่ะ
คือที่นี่นะเขาได้รับการเขียนแนะนำในสื่อระดับโลกด้วยอย่าง Financial Times แล้วก็ ซี เอ็น เอ็น นะจะว่าไปคุณก็
คะ
สวยแบบพม่าได้นะ
ยังไงคะ
เขาเรียกว่าผิวแบบพม่าในตาไม่รับแขกนี่ไง
ไอตาแขก
อ๋อในตาแขกโทษที
คือข้างในจะบอกว่าไวบ์ดีมากๆเขาเป็นสไตล์แบบลงโรงน้ำชาของเมียนมาที่จะแบบเพดานสูงๆนะคะแล้วก็แบบแบบ
อืม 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 ครับ
เป็นหน้าต่างเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้ top หินอ่อนคือแบบ
โอ้
ดูหรูหรา
งั้นต้องลองไปนั่งข้างในไหมได้ทานอาหารของเขาด้วย
อ่ะ นะ
นะว่าเอาเป็นสไตล์ไหนแบบไหน
แต่ก่อนเข้าไปค่ะคุณคุณลองดื่มชาสิคะที่เป็น signature เป็นไงบ้าง
ครับ เมื่อกี้ผมลองไปแล้ว มันจะมีความแบบหนึบๆด้านบนอ่ะ
เอาหน้านมหน้านม
มันคือหน้านมเหรอ
ชาซีรอนที่เป็น signature ที่แบบไฮโซพม่าเขาขึ้นชื่อเรื่องชาไง
ครับ อืมโอ้ยผมขอลองนี่นะ
เนาะเฮ้ยชีสเค้กหน้าไหม
เราทานเล่นกันมาพอแล้วต้องจานหลักอะนะ
ยังไม่ได้เข้าปากเลยเนี่ย
เอาคุณเอาเร็วๆสิคุณเนี่ยผมตื่นเต้นแล้ว
อืม
เร็ว
อร่อย
อร่อยมากอร่อยมาก โอ้โหดูน่ากินม้ากๆนี่ครับ
โอ คือแบบ เมนู signature ของที่นี่นะคะโอเคอุ้ยหอมมากเลย
ครับ อ่า โหนี่เชฟมาเปิดให้ดูโอ้ยดูดีมาก
Smell good เอ้า ใช่ค่ะเจซูตินมาแด
โอ
เอ้
thank you ขอบคุณครับ
อ thank you ขอบคุณมากค่ะอ่ะคุณลองชิมไหมอะที่แบบเมนู
มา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 
signature ที่แบบเราเห็นบ่อยๆเนาะ
อุ้ยครับอันนี้ก็เป็น feel แบบข้าวหมกอะนะเหมือนอาหารอินเดียซึ่งครับ
อ่ะข้าวหมกเราขอใส่ซอสนี่อะไรนะ feel น้ำพริกกุ้งเสียบเนาะ แบบเผ็ดๆเค็มๆดีป่ะรสชาติเป็นไง
เฮ้ย คือมันจะมีความแบบ หอมหอมแล้วมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศแบบเบาๆแต่มันอร่อยมากแล้วข้าวมันคือแบบนุ่มๆอ่ะดีมากแล้วคือแกะคือไม่มีกลิ่นเลยครับแกะอร่อยมากเขาตุ๋นมาแบบกำลังดีมากๆอร่อยมากอร่อยมาก
หอมมาก อุ้ยอร่อยจริง ได้รสชาติแต่อันเนี้ยแบบเผ็ดๆเค็มๆอ่ะอันเนี้ย
อ๋อครับ
วิแกะนุ่มมากไม่มีกลิ่นจริงๆค่ะแล้วข้าวอร่อย
เฮ้ยแกะดีมาก คือที่นี่เขาบอกเขาตุ๋นจนเปื่อยเลยตุ๋นด้วยไอ้เนี่ย saffron
saffron อ๋อ
saffron กับพวกเอ่อเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศของอินเดียนี่แหละจนมันมันหอมแล้วมันแบบมันกำลังดีมากเลยอ่ะจริง
เฮ้ย สลัด tea leaf ค่ะ คือจะบอกว่า
โอ้โห
feel อะจะว่ามันคล้ายๆกับยำใบชาด้วยความที่
ครับ
เมียนมาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่
อืม
ปลูกชาได้แบบดีมากๆเลยนะคะเขาก็จะเอาใบชามาทำเป็นอาหารเขาก็จะมีแบบใบชาเนาะมีแบบพวกปลาแล้วก็มีเป็น
อืม ครับ ครับ อืม
งา
อืมฟังจากชื่อเครปมันก็จะดูเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นขนมนะแต่นี่เป็นของพม่าครับนี่คือเครปพม่าแป้งกรอบครับแป้งเขาจะเป็นแบบกรอบๆมากเป็นแต่ว่ามันมีความเป็นเครปอยู่นะข้างในเป็นพวกกะหล่ำพวกมะเขือเทศอะไรพวกนี้ครับ
มันจะแบบมีกลิ่นเครื่องเทศด้วยค่ะ
ครับ
เหมือนมีมันอ่ะมันมีความเผ็ดด้วยนะ
อืม
อาจจะพริกที่เขาโรยมา
เอ้ยพอมีพริกแล้วดีมากนะ
เผ็ดนะ
พอมีความเผ็ดแล้วมันแบบเติมอีกมิติหนึ่งของรสชาติขึ้นมา
อืม
โหอร่อยเลยอ่ะ
อ่ะสิ่งนี้คล้ายๆของคุณเป็นแผ่นแป้งข้างนอกเหมือนกันนะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นแกงเนื้อแกะ
หึครับ อุ้ยอ๋อขอบคุณครับ
แล้วก็โรยด้วย top ด้วยกะหล่ำปีกับหอมแดง
เฮ้ยอร่อย
จะว่าเขาเป็น feel เหมือนแบบแกงอินเดียที่มีแบบมันมีเครื่องเทศแต่ว่าพอเป็นเครื่องเทศที่มีความเผ็ด
อืมครับ อืม
พอรสชาติเผ็ดอ่ะเราจะคุ้นเคยแล้วแบบทานง่ายแล้วก็แป้งเขาจะต่างกับแป้งของคุณอันนี้เมื่อกี้นี้เนาะ
ครับอืม อืม อืมครับอันนี้อันนี้นี่นี่
คุณแม่อันนี้บ้างไหมคะ อันนี้คือแบบ
นี่คือคุณน่าจะชอบนะเนี่ย
เป็นเมนูลูกครึ่งค่ะคุณน่าจะชอบ
ฮะอ๋อ
เป็นการแบบลูกผสมผสานเป็นบูราต้าชีสจากอิตาลีนะคะแล้วก็ข้างล่างค่ะก็จะเป็นใบชานะคะแล้วก็เป็น
ลูกครึ่ง ครับ โอ้
เนื้อแพะ
อืม
แล้วก็คลุกด้วยน้ำมันถั่วลิสง
อืมหืม
ทานกับชิปข้างหน้าด้วย
อ๋อ มีความแบบเค็มๆมันๆอ่ะอร่อยอ่ะ อร่อย หอมหอม
มาถึงอีกหนึ่งเมนูพิเศษของทางร้านเลยนะคะนี่เลยค่ะเป็น
ครับ
Spicy Sardine Curry with Tomato นะคะทางร้านค่ะก็จะแบบเครื่องแกงของเมียนมานะคะ
อืม
ผัดให้หอมเลยค่ะแล้วก็ปรุงรสนะคะแล้วก็ใส่ปลากระป๋องสามแจ่วนะคะปลาซาดีนชิ้นใหญ่เนื้อแน่นแล้วก็น้ำซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปนะคะแล้วเขาก็จะแบบว่าทำให้เดือดค่ะจนแบบน้ำมันนะคะมันลอยขึ้นมาค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะตักเสิร์ฟใส่จานแบบนี้ค่ะแล้วตอน้
อืม ครับ อืม ครับ อ่า โอ
เสิร์ฟเนี่ยนะคะเขาก็จะเสิร์ฟคู่กับข้าวแล้วก็น้ำซุปแบบนี้เลย
อ่าครับ
ไม่พอค่ะ
ครับ
ยังมีค่ะผักแกล้มกับกะปิด้วย
อ๋อ อุ้ยดีมากเลยอ่ะคุณจอยมันจะมีความแบบเครื่องแกงแล้วก็มีความแบบซอสมะเขือเทศอยู่ในนั้นด้วยอะ
ค่ะ
คือผมว่ามันอร่อยลงตัวเลยนะ
อืม
แล้วที่สำคัญคือตักตรงไหนเจอแต่เนื้อปลาซาดีน
เครื่องแกงเขาอะ
ครับ
คือรสชาติมันไม่ได้แบบหนักมากคุณรู้สึกว่ามันเลยเหมือนแบบเป็นรสชาติแบบของซอสมะเขือเทศค่ะเป็นอาหารเมียนมาที่แบบอร่อยมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนเปิดประสบการณ์การกินแบบนี้เนาะคือมันแบบแปลกใหม่แต่อร่อยแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีมาก
อืมครับอืม อืม ครับ อืม ครับ อืม อืมโอ้โหนี่ถ้าทางร้านจัดมาขนาดนี้นะเราต้องแบบเหมือนไปมีอะไรมามอบให้ทางร้านสักเล็กน้อยดีกว่าโอ้โหเป็นอาหารเมียนมาที่แบบอร่อยแล้วก็ทานง่ายมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็มี
ใช่ค่ะ
gift set ปลากระป๋องสามแจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับมอบไว้ให้กับทางร้านด้วยครับอ่า
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. So which one is your favorite dishes from the menu today that you try?
Uh, for me, uh, salad tea leaf.
I think it's feel fresh.
Okay, thank you.
I like the, the fish one, taco one, the taco one.
The taco one. Oh yeah, that's one of my favorite too.
Oh, it's very good. Could you tell the people?
You can find us at Thonglor B D S. We open every day, breakfast, lunch, and a dinner.
เปิดทั้งวันเลยนะครับ ก็มา BTS ทองหล่อได้เลย
ได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Thank you so much ค
อืมครับผม
You're so welcome. Thank you
Thank you ขอบ
่ะ
so much.
คุณ
Thank
Thanks a lot.
ครับ ขอบคุณครับ
you และตอนนี้นะคะน้องออนรอพร้อมอยู่แล้วค่ะที่โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
ภาวะประสาทหูเสื่อมคืออะไร วันนี้มาหาคำตอบกันกับแพทย์หญิงนิรุบลตั้งสิริพัฒน์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านหูคอจมูกจากโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณออน
คุณหมอคะก่อนอื่นเลยค่ะ โรคประสาทหูเสื่อม แล้วเสียงดังระดับไหนถึงจะทำให้ประสาทหูเสื่อมได้คะคุณหมอ
องค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดไว้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเลยคือเสียงที่ดังเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล
ค่ะ
เสียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ประสาทหูเสื่อมได้โดยที่ไม่ต้องฟังนานค่ะ แต่แบบที่สองเนี่ยคือเสียงที่ดังเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล แปดสิบห้า เดซิเบล ถ้าเราฟังสะสม แปด ชั่วโมงต่อวันขึ้นไปก็ทำให้ประสาทหูเสื่อมได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราสงสัยอาการประสาทหูเสื่อมก็มาตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ คุณหมอก็จะตรวจหูก่อนเพื่อแยกโรคอื่นออกไป หลังจากที่ตรวจหูแล้ว คุณหมอก็จะส่งไปตรวจการได้ยินค่ะ แล้วเรียกว่าเครื่อง audiogram ค่ะ เครื่อง audiogram เนี่ยจะเป็นให้คนไข้เข้าอยู่ในห้องเก็บเสียงแบบนี้นะคะ
อ๋อขออนุญาตนะคะ คือคนไข้ก็จะเข้าไปนั่งแบบนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคนไข้ก็จะเข้าไปนั่ง เราจะมีหูฟังให้ใช้นะคะ มีคนตรวจด้านนอก ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นการให้คนไข้ฟังที่ความดังระดับต่างๆนะ ความถี่ต่างๆ เพื่อดูการได้ยินของคนไข้ค่ะ ในกรณีซึ่งความรุนแรงของโรคเป็นมากจริงๆ ได้ยินเสียงดังมากๆ
อืม
เซลล์ในหูชั้นในเนี่ยตายไปหมด เราก็ไม่สามารถทำให้เซลล์การได้ยินกลับคืนมาปกติค่ะ เราก็จะต้องใช้วิธีฟื้นฟู เช่นใส่เครื่องช่วยฟังแทน
อืม
แต่ในกรณีซึ่งความรุนแรงหรือการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงมากนะคะ หรือคนไข้มาเร็ว เราก็จะมีวิธีรักษาค่ะ เช่น คนไข้อาจจะได้รับสเตียรอยด์ในรูปฉีดหรือรูปกิน อาจจะมีการให้ยากลุ่ม antioxidant มีแพทย์ทางเลือก เช่น การใช้ออกซิเจนแรงดันสูงอยู่ในตู้หรือ hyperbaric oxygen ค่ะ
อืม ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แพทย์หญิงนิรุบลตั้งสิริพัฒน์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านหูคอจมูกจากโรงพยาบาลรามคำแหงขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
คุณค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
เฮ้ย คุณจอยเป็นร้านอาหารสิงคโปร์ที่
เฮ้ย
homey มากเลยนะ
ใช่
เข้ามาเหมือนเป็นแบบเป็นบ้านคนรู้จักสักคนหนึ่งเนาะ
รู้สึกว่าเป็นเหมือนบ้านจริงๆค่ะเพราะว่าที่นี่เขาเป็น
เออ
pet friendly ด้วยนะคะเนี่ยคือเขาจะมีแบบน้องๆคอยต้อนรับนะคะจริงๆเราเหมือนเราพาหนูน้อยมาก็ได้ด้วยอ่ะมาเล่นแบบ
อ่าไปไหนละ ครับ อืมอืมอืม
มาวิ่งเล่นทานอาหารอยู่นี้ได้ด้วย
อย่าหนูน้อยมาหาเรื่องตัวอื่น ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หนูน้อย pet friendly
โอ้
เฮ้ยสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟโอ
สวัสดีครับ น่ากินมาก
้
โอ้ยครับ
เมนูแบบที่รอคอยเลยอันนี้คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ
โอ้ ครับผมพี่กอบครับถามนิดนึงว่าทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารสิงคโปร์ที่เมืองไทยเนี่ยครับ
คือ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่คนไทยไปเที่ยวได้ง่ายไม่ไม่ต้องใช้วีซ่าใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอพี่ไปแล้วก็คิดว่าเอ๊ะประเทศเนี้ยถ้าไปแล้วเนี่ยอ่าเราจะต้องทานอาหารพื้นเมือง
อืม อืม
ทุกคนไม่พลาดที่จะทานข้าวมันไก่
ครับ
อ่า
สิงคโปร์กับก๋วยเตี๋ยวแกงลักซ่า
อืม อ่า
ค่ะ
ทีเนี้ยพี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้คนไทยที่บ้านเราได้ทานพอดีมีเพื่อนเป็นชาวจีนสิงคโปร์อยู่
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยชวนเขามาให้มาเปิดร้านที่กรุงเทพ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนสิงคโปร์ก็จะได้อาหารรสชาติที่ original แท้ๆ
อ่า
ก็เลยตัดสินใจมาเปิดกันที่นี่
แล้วแบบเอกลักษณ์ของอาหารสิงคโปร์อะคืออะไรคะพี่ก๊อฟ
เออเออเออ
สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่หลากหลายเชื้อชาติ
ครับ
มารวมตัวกัน
อืม
ค่ะ
เช่นอินเดีย มาเลเซีย
อืม
คนจีน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ชาวโคเคเชียนคือชาวผิวขาว
อ่า
ครับ
ค่ะ
พอมารวมตัวกันแล้วเนี่ยอาหารหลากหลายวัฒนธรรมเนี่ยมาหล่อหลอมรวมกัน
อืม
และให้ทุกชาติเนี่ยได้ทานได้ เทคนิคของข้าวสิงคโปร์คือ
ครับ
ค่ะ
ข้าวเม็ดเล็กแล้วก็จะไม่มันมาก
ฮะ อ๋อ
ข้าวเวลาเราหุงเนี่ย
ไม่เสร็จ ค่ะ
ทั่วไปก็จะใส่น้ำต้มไก่อย่างเดียว
ค่ะ
ของเราก็จะใช้เนยสดผสมลงไปด้วย
เพราะอะไรอะคะ
อืม
ทำให้ข้าวหอมแล้วก็นุ่ม
ไก่สิงคโปร์นี่เป็นไงฮะ
ไก่เนี่ยเราก็ใช้ส่วนน่องสะโพก
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่นิ่มแล้วก็จูซี่ที่สุด
ค่ะ
อืมอืม
เวลาต้มก็ต้มไม่นานมากนะ
แล้วอย่างน้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีสามอย่างใช่ไหมคะสำหรับข้าวมันไก่
ครับนี่
มากับน้ำจิ้ม
สิงคโปร์เป็นยังไง
ทางร้านเรา
ครับ
บ้างคะ
มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มพริกนะฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็น้ำจิ้มขิง
อืมครับ
ส่วนน้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยเพื่อที่จะให้ถูกปากคนไทย
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่จอยรู้สึกอะคือข้าวเขาไม่มันมากค่ะแล้วก็
ครับ เป็นไงฮะ ครับ
ตัวไก่อะเขามีความนุ่มแล้วก็
อืม
ที่ไม่แตกต่างจากข้าวมันไก่บ้านเราอะรู้สึกว่าเขาหอมน้ำมันงา
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ครับใช่ใช่
คะเขาจะมีกลิ่นน้ำมันงาที่แบบชัดมากอะ
อืม อืม
อืม
คือนอกจากไก่แล้วนะครับน้ำซุปก็คือเด็ดมากอร่อยมากครับมีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างครับน้ำซุปเนี่ย
น้ำซุปของเราเนี่ยเราจะใช้โครงไก่
ครับ ครับ
ต้มฮะสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะใช้ไฟแรง
โอ้ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเบาไฟให้เป็นไฟกลางเคี่ยวต่ออีกหนึ่งชั่วโมง
ครับ อือ
อืม
ให้ได้น้ำซุปที่เข้มข้นแล้วก็รสชาติกลมกล่อม
หือ โอ้โหโหเท่าที่ฟังดูนะครับคือการควบคุมไฟให้แรงสม่ำเสมอคงที่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้ถัง
อืม
World Gas ขนาด สิบห้า กิโลกรัมไฟแรงปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานการผลิตด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการทำอาหารเลยนะคะเพราะว่าแก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊สได้เลยค่ะที่พนักงานนี่เขาบริการถึงที่เลยแล้วเห็นบอกว่าแบบแต่ละวันนี่ใช้ไก่เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
อืม อื้อหือ โอ้โห
ใช่ครับแต่ละวันเนี่ยเราจะใช้โครงไก่ต้มน้ำซุปเนี่ย
ครับ ครับ
วันหนึ่งสิบกว่ากิโล
โอ้โห
ครับผม
ไม่สงสัยเลยน้ำซุปเขาอร่อยมากมันเข้มข้นเนาะแต่แบบกลมกล่อมดีมากเลยค่ะ
เนาะ ครับ โอ้ อันนี้เรียกว่าลักซ่า
ลักซ่าก็คือก๋วยเตี๋ยวแกงลักซ่าฮะก็เป็นอาหารที่หาทานง่ายที่สิงคโปร์นะฮะ
ครับผมลองชิมเลยนะ ครับ
ค่ะ
น้ำแกงเนี่ย จะเคี่ยวมาจากมันกุ้ง
ครับ
กับเครื่องเทศ มันจะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมชิมน้ำซุปก่อน
คล้ายๆข้าวซอยบ้านเราอะนะ
ค่ะ
อืมครับผม
แต่ทำมาจากมันกุ้งเคี่ยวเหรอคะที่เป็นสีแบบนี้โว้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
หุยอร่อยเข้มข้นมากเลยอ่ะ
อร่อยเข้มข้น
เอ้
ฮะ
ย
มันจะมีความแบบเหมือนแบบ
อืมน้องจอยลองชิมดูเผ็ดนิดนึงใช่อันนี้ก็คือ
เผ็ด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 นิดนึงเนาะ อะไรฮะ
สลัดมะเขือกรอบราดด้วยน้ำสลัด
อืม
ที่ผสมด้วยเลมอนทานกับวิปปิ้งครีม อาหารเพื่อสุขภาพด้วย
อืม
อร่อยเนอะ
ไม่มีไขมันนะ
อืมมันมีความหวานหวานมีความแบบหนึบหนึบ
อืม
หอมหอมมากอร่อยดีอ่ะ
ค่ะ
อืม
ต่อไปเลยนะครับ
อ่านี่ครับ
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ที่เป็นเส้นๆนั้นก็คืออ่าผัดหมี่ครีมซอสอันนี้จะเป็นอาหารมาจากเอ่อโซนเมนเดเลเมียนมา
ครับ
อืม
นะฮะ
อืมอ๋อ
ก็คือใช้เส้นเนี่ย
นี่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 
ผสมกับ chickpea chickpea นี่ก็คือ
อืมต่อต่อ
ค่ะ
ถั่วลูกไก่ใช่ไหมครับ
ผงถั่วลูกไก่
ทำไมถึงแบบมีอาหารแบบเมียนมาด้วยอะคะ
ก็ที่รู้อยู่ว่าสิงคโปร์เนี่ยหลายชนชาติมารวมกัน
อ๋อเมียนมาก็เยอะเหรอ
ใช่เมียนมาก็มีเพราะเราเป็นอาเซียน
คือเส้นมีความแบบหนึบหนึบแบบกำลังดีเลยอ่ะ
อืมเส้นมัน feel เหมือนอูด้งเนาะ
อืม
ใช่ครับใช่มันจะ
แล้วแบบ
เด้ง
ตัว
นุ่มเหมือนอุด้งใช่
ใช่ป่ะนุ่ม
ๆครับ
อืม
ๆแล้วตัวครีมเขาก็จะแบบเข้มข้นเข้มข้นอ่ะมาถึงอันนี้ค่ะข้าวอบสับปะรดอันนี้ของไทยไหม
ใช่ ข้าว ข้าวอบสับปะรดเนี่ยจริงๆแล้วคนก็ว่าเป็นของไทยใช่
เออครับ
ใช่
ไหมแต่เขามีชื่อเสียงอยู่ที่สิงคโปร์หรือว่าชายแดนมาเลเซีย
ครับ อ๋ออ๋อ
เออมันมาทางทางใต้ชายแดนข้างในก็จะมีลูกเกดแล้วก็หมูหยอง
ครับคุณ
มา
เออ
อ่าขอบคุณครับ
คุณเต๋อชอบข้าวผัดสับปะรดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดมาร้าน Kopi and Buns ก็คือเหมือนเราได้ทานอาหารอาเซียนแบบทั่วเลยเนาะแบบจะอินโดจะเมียนมาจะสิงคโปร์
ใช่ครับใช่
อืม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะก็คือแบบหลากหลายเลยคือมาทานแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
อืม
ครับผม
อืม
โอ้ดีเนาะเต๋อเนาะเหมือนมาเที่ยวทั่วอาเซียนอ่ะ
อร่อย อ่ะพี่ก๊อฟฝากร้านได้เลยครับ
อ่ะ เอ่อฝาก Kopi and Bun ด้วยนะฮะร้านอาหารอาเซียนเอ่อร้านเราอยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที บางแค
อืม
เข้ามาถนนบางแค ตรงแยกตัดกับถนนเทิดไทยฮะเก้าโมงถึงสองทุ่ม
อืม อืม
ปิดวันพุธวันเดียว
ค่ะ
อืม
ครับผม
มาได้เลยนะคะมาทานอาหารอาเซียนที่หลากหลายค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กอล์ฟค่
ครับ
คร
ขอบคุณนะครั
ะ
ับสวัสดีครับ
บ
เปรี้ยวปากสัปดาห์หน้าชวนโทมัสก้องไปกินร้านเด็ดเชฟดัง เริ่มด้วยร้านก๋วยจั๊บหมูกรอบต่อด้วยร้านอาหารใต้ที่กำลังเป็นไวรัล ปิดท้ายวัดความรู้ใจของสองหนุ่มแบบ exclusive ค่ะ